มามา สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ยี่สิบพฤศจิกายนหกเจ็ดด้วยค่ะเด้อ หากบ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน
กบนอนต้มนอนน้ำคิดว่าเมนเลยนี่ จะว่าเมนบ่ เมนอืม
ตัวแรกแหกหมาน
นั่นอีหลี นี่
กบน้อยครับ
อืมกบพอดีนี่แหละ
ตัวพอดี ตัวแรกแหกหมาน
หาเรื่อยๆนะจ๊ะ ก็ ตรงหน้าก็หน้านี่ก็กวางอยู่ หน้านี่เจ้าของหน้าเพนนาหาเลยเพนนะ มึงเจ้าหาจังได้เพนนะ
อืม
โอ้โห
ปลาคอครับ ดากก็ออก นั่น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 
จะขิง
อืมอืม อืม
แปดหลายเลย ลูกขออุ้ย นี่ น้อยๆนี่ดื้อค่ะ
ปลาคอนะ
อืม นี่ก็เห็นอยู่เห็นปลาดุกอยู่
ก็สิคือกันตัวกับคน
จักเมียนบ่แม่น
ปลาน้อยปลาใหญ่ <laughs> ปลาคอ
หลายหลาย
พ่นน้ำพออุจูว่านี่โอ้ย แสบแห้งมันมีดอกแค่แน่เนาะ
มีแต่ดอกผักตูบ
ผักตบก็แซ่บ แต่บ่ค่อยมัก
อู้ ขึ้นเทิงขึ้นขึ้นกระแท่
เออเพิ่นไปนอนเล่นอยู่ถนนลาดยางพุ่นจังเอาง่าย
อืม
ตอนขึ้นมาตอนขึ้นมา อืม
เคียงหน่อยถอดเจียวสุบหู โอ้มันขึ้นไปสิ เอ๊กบจะได้นอนนี่อุ๊ย ว่า
เอาเฮาก็บ่ทันได้ตกโพงเพิ่นเด้ เย็นเย็น
เตะสะ
มันบอกบ่ถูกเดิมันมันบ่คือเห็ด
โอ้
เฮากะว่าเฮาไป หม้องที่เฮาเคยหาจั่งซี้นะ
ตอนนี้ก็บอกเขาเคยหาแล้วนี่
ก็นั่นแหละ เพราะหม้องกบต้อมเด้พี่น้องจั่งว่าโชคจั่งว่าหมาน
อืม
จั่งว่าดวงดี ปลาช่อน
มกหมอก็แซ่บ
แซ่บเบิดทุกอย่างทุกแนวที่เฮ็ด
โอ้ยตัวสนุก คือบ่อนตานตานอยู่นี่คือหา
เฮ้ยพี่เพิ่นดุดขึ้นมาเรื่อยๆแล้วเนาะ
เห็นอีจิกตัวเดียวก็
น่ะ
โอ้ หลุนอุ อุอุอุ
เฉียด <laughs> ผมกินบ่เป็นครับเขียดบักจิก
เอาบ่ ข้อยก็กินบ่เป็น กินเป็นแต่ขี้ละค่ะ กระถิ่น อืม
อืมนั่นละต้อมต้อมมาต้อมมา ยุบ
เท่าไหร่ โอ้ยถุงมือนี่เนาะ เอาซื้อ ใหม่ ใส่ โอ๊ยจับขึ้น
มา
ไปหน้าไปหลัง โอ
มัน้เป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ขีตะดะ มันหน่อยมันบ่เต็มไม้เต็มมือ
จับไปโยนลงสระ
<laughs>
โอ้ มันถือถือถือแตด มันเปิดไว้จังซี่ก็นกแล้วพี่น้องลงมานี่ เรียบร้อยเบิดแล้วครับนกลง
ปลาเข็ง ทอด
เนาะปลาเข็งแม่เนาะ เอาไปเลี้ยงในบ่อก็สิ บ่บ่ใหญ่ดีอยู่ติขุนเอา นี่เด้ปลาคอโตมึนๆนี่ นี่นี่นี่ อื้อหือ โอ้มึนอีหลีแต่ละหมอนี่ นั่นว่าแล้วมึนอีหลี
<laughs> ห่วย
อื้อหือ
เฮ้ยถุงมือขึ้น
นี่
เฮ้ย
เออ ใหญ่แน่ก็หูจะคว่ำอยู่
แม่นขัดใหญ่บ่ค่อยมึน
ครับ บ่ว่าแต่ปลาบ่ว่าแต่กบ อ่า ลูบศพก่อนนะ ลูบปาก สีศพ
อืมอุ้ยทัก
อื้ออื้อ อื้อ สวนทฤษฎีครับ จับปลาสองมือ
สองมือเลยเนาะ มันเถื่อกับกล่องไล่เด้ เออแมงมุมหอบไข่
มันก็คือว่านั่นล่ะมันณตอนนี้ก็
มันแสงแดด
แม่นณตอนนี้ก็
แสงแดดมันบ่เห็นหุงบางเทื่อ
ณตอนนี้ก็ถือว่า สุดๆแล้วนี่ก็ความละเอียดก็เทียบเท่า iPhone สิบสาม สิบสี่ สิบแปด Pro พุ่นนี่นี่
ละเอียดนั่นละเอียดอยู่เวลาดึงกล่องขึ้นมันมั่วคือว่าเราต้องแตะหน้ากล้อง
แม่น ครับ
โอ้ห้อง
แต่อนาคตก็สิดีกว่านี้อยู่
มันฮ้อน
เขาก็สิปรับเปลี่ยน
คือว่า มันถือแดดตากล้องกันแนมซองซองกล่องบ่เห็นจังซี่นะ
แม่นครับ อันฮีทนี่แม่นเลย ฮีทนี่คือฮ้อนจัดพี่น้องภาพสิบ่ smooth
โอ้ เอาโลด
บ่เอาติ
เอาวะเจ้า
โอ้ย
โอ้โห
อันน้อยแน่ก็บ่อยากบายเด้ อันใหญ่ๆน่ะนะแล่นคุบญาติกันอยู่ว่าซั่น ผู้ลางคนเอาขี้ตมดึกลัดไว้ล่ะ แน่ ห่วย
เจ้าต้องจับปลาเข็ง
เว้ยอันนั้นถนัดอันนั้น อยู่มือเลย บ่มีสิทธิ์ดิ้นเลย นอนแพ้ให้เลยเหลือ อ่ะ
ปลาเข็งมา
แม่นปลาเข็ง มันได้ถือมือนี่เอ้า
ห้อยนางอยู่ไกลๆห้อยนางเอง ตำปีนท้องขึ้นมาเลย
แต้มที่
สอง
สอง
โอ้ยส่งนับยากเนาะ
ลืมเด้
ไปนับรูปปะโอ้ยไปนับปลาร่วมปลาคอติ
บ่บ่ได้นับรวม
อืม
ลืมนึกคิดพ้อว่านึกว่ามันได้หลาย
โอ้ย สองแต้ม
สองแต้มครับกบ
ไอ้ตัวหนึ่งจ้า
แต้มที่สามมาแล้วครับพี่น้องแต้มที่สามมาแล้ว แต้มที่สามมาแล้วอู้ตัวนี้ตัวตัวอู้
อุ้ย หมื่นตา อุ้ย
ยตัวนี้ต้ม
กบมีต้ม กบนอนต้ม
เอา รู้สึกว่าตมเพิ่นสิดีพี่น้อง
ต้มเละๆเละๆ
ตมมันตมเป็นเล่นนี่สิหากบยากครับเพราะว่าเพิ่นนอนเมียบแล้วเฮาเคลียร์ไปจังซี่ ตมก็ไปกบโตเพิ่นจังซี่
บ่ยากสำหรับคนขันเป็น
มันแม่นอยู่คัน
อืม
อันใส่เกี่ยวก็สังเกตยาก
โอ้ป้าก็ได้พบ
อุ้ยต่อ
มันมีห้อยอยู่
กำขึ้นมาคือจั่งเมื่อวานนี้
อย่างนั้นมันตอมอยู่บ่งเดียวน้ำมันมีแค่เดียวอันนี้น้ำมันยาว
<laughs> กบ แม่น
ถ้าน้ำมันยาวนี่
กบเพิ่นก็กระจายล่ะพี่น้อง
กระจาย
คืออันน้ำมันขอนเหลืออยู่บวกเดียวจั่งซี้งานหนึ่งจั่งซี้กบเพิ่นก็สิมาตอมหม้องเดียวเพราะว่าเพิ่นมากินปลา
เนียน
มากินปลา
อืม อืม
นะ
ที่เราก็จมให้คนนั้นคนนี้
เป็นจั่งซั้นอีหลีน่ะ ได้ยินบ่พี่น้อง ไปนั่งกินเหล้าเรือนเพิ่นแล้วจ่มให้ผู้นั้นผู้นี้พะนะ แม่นอีหลีติซั้นนี่
ที่เราจะนำออกไปหมด
นี่แหละครับความความบังเอิญที่ม่วนที่ฮาแตกกระจาย เป็นจั่งใดเป็นตาทันบ่
อืม อ้ามคุณ
นะ
เว้นไฟ เว้นไฟเลย เพิ่งสิละเครื่องก็หก
เออ เทิงเฟืองหกเทิงเฒ่าก็หลาย
แต่ก็ปู อืม แม่นคักๆเกือบบ่ทัน
อู้ย
เออ นอนหนานี่เอง
ตรงตรงตรงนี่
ตัวแรกก็จะจอย ยองมุนเบิด ตัวนี้เหลื่อมผ้าผ้า อืม ขิง เด็กสี่ด้วย
สี่แต้ม
อืม อายแต่นับก็จำบ่ได้ มาข้างหลังออกมาข้างหลัง อ่านี่ห่าง จับเลยเนี่ย
จับเลยก็ได้
อืม อืม ตัวสิพอแต่ละแต้มมื้อนี้ ต้องยากยากจริง
มันก็ธรรมดาละ
อืม
หาอยู่หากิน
เปลี่ยนถุงมือก็แล้วถุงมือก็รวม
ถ้าขายกับข้าวยังมื้อขายหมด มื้อขายบ่เบิดจั่งซี้ก็ยังมี
อืม
เรื่องธรรมดา
เป็นห่วยอยู่ มาแล้ว คู่มาหนึ่งดึงดึงดึงตะกอง ดึงใกล้ๆกัน
อู้แตกเลย นั่นนั่นนั่น
ดักดักดักจับจับจับ
จับเลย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 
จับนี
ตัวนี้ตัวตรงครับพี่น้อง้
่ อุ
เอาแล้วเอาแล้วแต้มที่แปด
ย อือ ฮะ
ฮะ
แต้มที่เท่าไหร่
ขี้ตมเต็มหน้าเลย
กระซาม
เออก็นั่นแหละ
อันอันอันแต้มที่เท่าไหร่ก่อน
แปดบ่
จับบ่หู
เราเอาที่เบาเอาหลายๆเพื่อหมัน
เนาะ
เนี่ย
อือ
ที่ห้าที่หก เท่าไรก็เท่านั้นแหละพี่น้อง
อือ พ่อ หวานมาแล้วก็ดิ โอ้กันเห็นโตมันมันสินูนเลยแหละ
แม่น มันก็พอสังเกตได้อยู่พี่น้อง
นี่ดีดีดี
แป๊บหนึ่ง
ดีดีดี ดีดีดี นี่กบนอนน้ำ
งามงาม
จับแน่นๆ
งาม งาม เดี๋ยวสิ ฮะใส่กระซัง
โอ้
ล่มดีครับพี่น้องมื้อนี้ เอ้า
มัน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 
แสดงว่าเพิ่นนี่บ่แม่นแฟนคลับเฮา
ไป
เพิ่นหลับไหม เพิ่นบ่ได้เบิ่ง
เจ้าถิ่น นอนน่ะดีแล้ว
น่ะ
บ่มากวนกบ
ตื่นตื่นมาเมืองสาวเจ้ยเร็ว
อย่ามาตื่นไหน
มาเมืองสาวเจ้ยหากบนี่มา
มากวน
เคยเห็นบ่
มามา ก็เครื่องนี้ไหวอยู่ ต้องขันให้ขี้ต้มขันอันนี้ก็เรื่อยๆ
อือกบ
ตัวบ่ใหญ่
กบน้อยครับ ทางนี้กบน้อย
หน่อยใหญ่หน่อยใหญ่เนาะ มีตัวหน่อยตัวใหญ่
ก็บ่ถือว่าตรงปานใดส่วนมากสิเป็นกบน้อยครับ
ใส่ก้าง
โซนนี้
ใส่ก้างใส่ ใส่ใหญ่ก็มีน้อย
แม่น
เอาขู่มา
ไซส์เล็กไปถึงกลาง
เห็นผักกันจ้องค่ะพี่น้องข้างทาง งามงามงาม ปูน ดูดลงไปล่ะ ใบใดก็แจวใดหากแต่อย่าเอาใบเหลือง มาตรงอันนี้
ตามจริง บ่มีพื้นที่คือเพิ่นเนาะ
นี่ บัดเพิ่นเฮ็ดถิ่มๆมันเกิดแซมต้นเขาไปเต็มๆอยู่ มาที่นี่เวลารถเกี่ยวตีน้องก็สิตัด
แม่น ปีหน้าก็จักสิมีหรือบ่มีเด้บอกบ่ถูก
เพราะว่าปีที่แล้วนี่บ่มีเลยบ่งนี้
มีมี
เออ
มันบอกบ่ถูกบางหม้องก็ดับเลยเกิดแค่เทื่อเดียว
นอกจากเขาเอาเมล็ดพันธุ์
นอก แม่นนอก
ไปเฮ็ด หว่านปลูก
แม่น
เออ เจ้าเคยเห็น อันนั้น ดุดกินหญ้าบ่ น้ำโป่งน้ำอีหยังไงสิแหม่โผล่ขึ้น
แม่นควายนั่นล่ะ
เออข้วยอะไรโผล่ขึ้นมา
ควาย
<laughs> เห็นแต่ เห็นแต่พึ่งวาบพึ่งวาบอยู่ งุบงิบงุบงิบอยู่
นี่ล่ะลักษณะนี้ล่ะพี่น้องอันเดียวกันนี่ล่ะ
อืม โผล่หัวขึ้นมา เอ้ย
มันแก่แล้วดิ
ก็เคยเห็นเจ้าหอบอยู่มันสิแก่ได้จังไดพี่ ดื้อกินมาเรื่อยๆดื้อ แบกมาเลย
กินแล้วหยัง
บอบอบอนี่แหละ ยำได้เบิดแหละ ไม่ได้ที่มันใหญ่เนี่ยความจริงอันนี้แกบ่เป็นเลย
ว้า สร้างว่า
เพียงแต่ซอยๆแค่นั้นเอง
นั่นบ่ขาดคือกันนี่
ขาด อันพูนผู้เสือแห่งแต่อัน เลือกอันนี้คักเด้ พิถีพิถัน อันคนบ่มาแก้วดอก หากเวลาเก็บให้นี่เลือกพิถีพิถัน
แม่นโอ้ยก็ ย้อนว่า ย้อนคำเดียวนั่นล่ะ
เฮ้ยตัวพี่ ตัวพี่พี่จะมันเลิกหรือบ่เลิกบ่เลิกนะขันต้นเขามันอันนี้แม่เพิ่น
ย้อนคำเดียวก็ว่าว่า
เพิ่น เฮ้ย พี่ มีดอกนำ
ว่าเอาเก็บมาคือเก็บคือหยังเจ้าของแท้
อืมก็ยอมรับแล้วแม่นบ่ว่าเจ้าของแก่
มันสิตามมาเดะ เอาเพิ่นพุ่น
เอาเพิ่นเลยเนาะ โอ้ย รอรถเกี่ยวหึสิเกี่ยวมือนี่
โอ้ยรอรถเกี่ยวแล้วเนาะ
โอ้ย
เกี่ยวมือจั่งใด
เนาะ
ผู้ใดสิมาเกี่ยว
คนมันยางมันได้คันเกี่ยวนี่แถมหกแถมอันนี้นำ
เอาไปก่อน
นี่ใส่ขี้ตะแหล่มือบ่ว่าง เหี่ยวได พอแล้วแหละพ่อ อ่ะตัดภาพมาหอนเฮือนเลยค่ะพี่น้องมาสรุปยอดผักกาดจ้องก็ได้ อันกบก็ได้อยู่ครึ่งกิโลสั่งแล้ว ป้า เดี๋ยวสิล้างก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวสิล้างทำความสะอาดก่อน